สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สิ่งที่ทนายตั้มพูดในรายการโหนกระแสว่าให้โดยเสน่หานั้น มันคือกลลวงหรือเปล่า เป็นแผนการของทนายตั้มหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะชี้นำให้มันไขว้เขวไปทางอื่นแต่ในความเป็นจริงเวลาเขาสู้คดีทนายความ ได้เปิดเผยแล้วครับว่าเขาไม่ได้สู้คดีแบบนั้น นี่อะไรครับเนี่ยสรยุทธ์ นำบทสัมภาษณ์ของทนายสายหยุดทนายความทนายตั้มให้สัมภาษณ์ว่า นะครับ จากการรวบรวมเอกสารสัญญาต่างๆมองว่าเป็นการให้เงิน71ล้านมาให้ทนายตั้มลงทุนคนเดียว ส่วนก่อนหน้านี้ทนายตั้มอ้างกับพี่หนุ่มว่าให้มาโดยเสน่หาตนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพูดแบบนั้น นี่เป็นคำพูดของทนายความของทนายตั้ม นะครับนะเป็นคนที่รับผิดชอบคดีเมื่อเช้านี้พี่เดก็คุยกับเขา ก็ได้ความรู้ได้อะไรดีนะครับ คือ อันนี้เป็นรายการสรยุทธ์เขาเอาบทสัมภาษณ์ นะครับบทสัมภาษณ์ของทนายสายหยุดซึ่งเป็นทนายความของทนายตั้มบอกว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทนายตั้มทำไมไปบอกว่าให้โดยเสน่หาซึ่งความจริงแล้วแนวทางในการต่อสู้คดีไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับมันเหมือนกลลวงพูดง่าย พี่น้องประชาชนก็ไปให้โดยเสน่หาได้ให้โดยเสน่หาแต่ปรากฏทนายความที่รับผิดชอบคดีบอกผมไม่ได้สู้คดีแบบนั้น ผมไม่ได้สู้คดีแบบนั้น นี่คือทนายความครับเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับเขาครับ ทนายความปาเกียวครับฉายาปาเกียวหน้าเขา คล้ายๆปาเกียวทนายสายหยุดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทนายตั้มพูดในรายการโหนกระแสว่าให้โดยเสน่หานั้น มันคือกลลวงหรือเปล่า เป็นแผนการของทนายตั้มหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะชี้นำให้มันไขว้เขวไปทางอื่นแต่ในความเป็นจริงเวลาเขาสู้คดีทนายความ ได้เปิดเผยแล้วครับว่าเขาไม่ได้สู้คดีแบบนั้น ตอนที่เขาโดนจับปุ๊บให้การทนายไปปุ๊บเนี่ยเขาให้การอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเรื่องของการให้เงินมาทนายตั้มลงทุนคนเดียวเห็นไหมครับคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้น เวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราต้องฉลาดและทันนะครับก็คือว่าทนายตั้ม ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่า ให้โดยเสน่หาแต่เวลาสู้คดีไม่ได้สู้คดีแบบนั้น แหม โลกนี้เนี่ยมันโลกนี้มันคือละคร โลกนี้คือละคร บทบาทบางตอนเป็นไงหากิ้งลิงกับหมาเพราะนั้นใครที่ฟังรายการพี่เดก็จะรู้ว่าเทคนิคของคนที่เป็นผู้ต้องหา ในคดีอาญานี่มันโคตรจะพลิ้วเลยนะพลิ้วเลยนะเพราะอะไรเวลาออกทีวีให้สัมภาษณ์อย่างแต่เวลาสู้คดีเป็นไงอีกอย่างหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าหลงทางคดีทนายตั้มเพราะว่าทนายความเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้สู้ว่าให้โดยเสน่หานะครับ เสน่หานี่คือสู้คดีกันทางศาลโซเชียลครับศาลโซเชียลก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสน่หายังไงเสน่หาอะไร ดีเดแต่ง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 นะครับก็คือตอนนี้ศาลโซเชียลก็ตัดสินไปแล้วไม่ใช่โดยเสน่หาไม่ใช่โดยเสน่หาแต่ทนายความของทนายตั้ม สู้คดีครับ บอกว่าเขาไม่ได้สู้คดีว่าทนายตั้มรับเงินมาโดยเสน่หาเพราะมันไม่ใช่โดยเสน่หานะครับมันเป็นการเอาเงินของผู้เสียหายมาลงทุนคนเดียว แล้วไม่คืนซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการทวงเงินคืนเรื่องการผิดสัญญาหรือกู้ยืมอันนี้คือแนวทางในการสู้คดีของทนายเขานะครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไงตาสว่าง ฟังแล้วตาสว่างเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็เรียนรู้นะครับวิธีการเป็นผู้ต้องหา ว่าท่านจะต้องหลุดคดีอย่างไรอะไรไงเพราะคำว่าผู้ต้องหาเนี่ยมันต้องมีลีลาแล้วครับ นะครับ นะผมก็สงสัยทนายตั้มมีความรู้จบเนติบัณฑิตเอ๊ะทำไมไปพูดว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยแสดงว่าอะไรเบี่ยงเบนประเด็นไปทางอื่น นะครับนะคนก็ไปกันใหญ่โดยเสน่หาโดยเสน่หาแต่เวลาสู้คดีไปคนละเรื่องเลย แล้วก็เวลาที่เขาจะ ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยเขาก็ดูจากคำให้การของทนายตั้ม นะที่กองปราบเขาไม่ได้ดูว่าทนายตั้มไปให้การไว้ตามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆว่าอะไรนะครับนี่ครับนี่ครับคือนะครับทนายความปาเกียวนะครับทนายความสายหยุดนะครับให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าการสู้คดีแม่งเป็นคนละทางเลย สรุปแล้วก็ทนายตั้มแม่ง ให้การไปเลยเรื่องให้โดยเสน่หา นะคนก็หลงทางแล้วล่อกันใหญ่ไม่มีการให้โดยเสน่หา71ล้านจะให้โดยเสน่หาเรื่องอะไรแต่เวลาสู้คดีทนายตั้มสู้อีกแบบครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครจะเป็นผู้ต้องหาก็ลองดูนะเผื่อจะเรียนแบบได้ว่าบอกแล้วรายการพี่เดย์ให้แต่ความรู้ นะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันโอ้โหมันสลับซับซ้อนสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่ใช่ ไม่ยอมให้เห็นนะสิ่งที่พูดออกมาก็ไม่ใช่ นะเบี่ยงเบนประเด็นทำให้กระทงหลงทางคนก็ไปกันใหญ่โอ้โหนะให้โดยเสน่หาให้โดยเสน่หาปรากฏว่าอะไรไม่ใช่เลยครับ เป็นไงบอกแล้วรายการพี่เดนะสนุกใครเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยมันจะสนุกสนานคืนเคง นะจุกรูก็ไม่แถวจุกรู จุกรูจุกรูจุกรูใครมาฟังเนี่ยมันจะจุกรูมันจะฉลาดเนี่ย เพราะวันๆเนี่ยฟังเสร็จแล้วอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาก็ได้คนที่ฟังรายการผมเนี่ยเพราะบางคนก็ปากดีอะไรต่างๆนะเห็นไหมชัดเจนไหมล่ะ หากันเป็นแถวเลยดูดิ <laughs> เห็นไหม นี่แหละครับ ชัดเจนนะ นะครับนี่ผมเล่าให้ฟังนี่ทนายเข้ามาพูดชัดเลยทนายสายหยุดเนี่ยมาเช้าผมก็คุยกับเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นคดีนี้ มันจะเป็นยังไงแล้วแต่รอศาลตัดสินครับและข้อมูลที่ทนายตั้มพูดทางทีวีนะครับ เขาไม่ได้เอาไปประกอบอะไรต่างๆแล้วมันไม่ใช่อะไรนะมันไม่ใช่คำให้การของทนายตั้ม นะมันอาจจะเป็นเทคนิคของทนายตั้มเพราะทนายตั้มเขาก็จอมพลิ้วอยู่แล้ว เขาก็บอกเลยเสน่หาเสน่หาไปนะแต่เวลาไปสู้คดีไปไงอ๋อไม่ใช่ละให้เงินผมมาลงทุนครับ นะครับแล้วผมยังไม่ได้คืนอะไรทำนองนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องอะไรลงทุนหรือทางแพ่งอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นแนวทางต่อสู้ ในสำนวนกับนอกสำนวนนี่มันคนละศาลนะครับอันนี้เราศาลโซเชียลศาลโซเชียลได้พิพากษาให้ สิทธาเบี้ยบังเกิดแพ้คดีไปแล้วเหลือแต่ศาลยุติธรรมศาลยุติธรรมก็ไปดูในเอกสารในสำนวนที่สู้กันมา เป็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เห็นไหมบอกแล้วดูหนังดูละครดูข่าวย้อนดูตัวเองนะครับบอกแล้วรายการพี่เดเนี่ยแม่งทั้งโหดทั้งมันทั้งฮา โอ้ได้ความรู้ความบันเทิงต่างๆครบถ้วน FC พี่เดก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะสนุกสนานครับ เวลาเราดูข่าวดูอะไรต่างๆเนี่ยดูคดีทนายตั้มเราอย่าไปคิดว่าเป็นเงินเรานะบางคนคิดว่าเป็นเงินเราทนายตั้มทำไมต้องโกงเงิน พี่เขาไปเหมือนเราเป็นเจ้าของเงินความจริงไม่ใช่หรอก นะเราก็แค่ดูว่าเนี่ยนะมันมีข่าวแบบนั้นเป็นแบบนี้เราก็ดูแล้วก็จบไปเราไม่ต้องไปอินมากเดี๋ยวป่วย อย่างพี่เดพี่ก็ไม่ได้สนพี่เดก็ไม่สนใจเราเป็นนักจัดรายการผมเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมก็เอาเรื่องเอาราวมาเล่าให้ฟัง ใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจบไปผมไม่ได้ว่าใคร นะครับผมไม่ว่าใครไม่เหมือนบางคนนะพอใครเห็นไม่เหมือนเราก็ด่าเขาเป็นโจรเป็นอะไรไปผมไม่นะครับผมเคารพครับ ใครจะมีการแสดงความคิดเห็นต่างกับผมนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะคนเราเกิดมาไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันเกิดมายังไม่เท่ากันเลยครับจริงจริงไหมครับพี่น้องครับ ผมถามว่า พี่น้องเกิดมาเนี่ยเท่ากันไหม นะเราเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันน่ะบางคนได้เป็นนายกบางคนยังขับสามล้ออยู่เลยสมัยพลเอกเปรม เพื่อนร่วมรุ่นขับสามล้อแต่พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีมันไม่แน่ครับเกิดมาไม่เท่ากันเลย นะครับเวลาคิดก็คิดไม่เหมือนกัน นะใช้ชีวิตก็ต่างกันอะไรต่างเพราะการคิดต่างกันเราไม่ต้องว่ากันไม่ใช่ว่าพี่เดพูดอย่างอีกคนไม่เห็นด้วยกับผมก็ด่าพี่เดเป็นโจรไอ้อย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับพี่เดหรือเปล่า นะครับ นะครับไม่เป็นธรรมกับพี่เดหรือเปล่าต่างคนต่างเขาแสดงความคิดเห็นกันไป นะครับนะ นะพี่เดก็คิดแบบพี่เดส่วนคนอื่นก็คิดต่างกันไปเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน ก็มีทนายความมีนักกฎหมายบางคนแก่ๆเดินสายออกทีวีทุกวันเลยนะแล้วก็ด่าพี่เดว่าเป็นทนายหิวแสงแต่ปรากฏว่าอะไร ทนายความแก่ๆคนนั้นเดินสายออกทุกช่องเลยการออกทีวีทุกช่องเนี่ยเรียกว่าหิวแสงไหม แล้วก็ด่าบอกทนายโซเชียลว่าความไม่เป็นตัวเองเก่งอยู่คนเดียวนะว่าความมาจนแก่แล้วในโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่าตัวเองแล้วเดินสายออกทีวีว่าผมเก่งอยู่คนเดียวทนายโซเชียล ว่าความไม่เก่งนะเก่งอยู่คนเดียวนะทำตัวอะไรต่ออะไรก็โอ้โห คนเหล่านี้เรียกว่าหิวแสงไหมครับเดินสายออกทีวีเปิดช่องไหนก็เอาเจอทนายแก่ๆนี่อีกแล้วเปิดช่องนี้ก็เจออีกแล้ว แล้วก็ด่าทนายโซเชียลไอ้พวกนี้ไม่เก่งไอ้พวกนี้สร้างภาพไล่เดินสายออกทีวีนี่ไม่เรียกว่าสร้างภาพนะโพสต์ Facebook ทุกวันให้สัมภาษณ์นักข่าวทุกวันอันนี้สร้างภาพไหมครับ ชอบเชียร์ทหารนะชอบเชียร์ทหารเลียไข่ทหารอย่างเงี้ยสร้างภาพไหมนะ แล้วตัวเองก็ได้เป็นนั่นเป็นนี่อย่างเงี้ยสร้างภาพหรือเปล่าครับอันนี้ก็ฝากนะครับพี่เดย์ไม่สนใจหรอก นะแต่ก็มาแซะพี่เดย์อยู่เรื่อยตลอดเวลาในเมื่อแซะผมก็ต้องแซะคุณอะ แหมไม่อยากผมไม่อะไรนี่ไม่หิวแสงไม่อยากออกรายการทีวีนะพี่เดย์เปิดไปช่องไหนอ้าวเจอทนายแก่ๆคนนี้แล้วเปิดช่องไหนก็เจอแต่มึง แต่มึงไม่หิวแสงนะด่าคนนั้นด่าคนนี้มึงเก่งอยู่คนเดียวทนายโซเชียลไม่เคยไปศาลไม่เก่งตัวบทกฎหมายก็ไม่รู้ นะมึงรู้อยู่คนเดียว <laughs> ในโลกนี้มีมึงเก่งอยู่คนเดียว นะครับคือผมมีความรู้สึกว่าเรามาจัดรายการเนี่ย นะครับเราก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นจะมาโจมตีผมทำไม นะครับจะมาโจมตีผมทำไมคุณอยากพูดอะไรก็พูดไป นะพวกใครก็พวกมันนะผมก็มีคนที่ผมรักนะ ผมไปไหนมาไหนก็มีคนมาถ่ายรูปมาอะไรคนที่รักผมก็มีนะไอคนที่เกลียดผมก็ธรรมดาใครไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านไปมันมาดูผมทำไมล่ะครับนะครับก็ฝาก FC ด้วย ว่าคนอย่างพี่เดเนี่ยใครคนรักก็มีคนเกลียดก็มีไม่เป็นไรหรอกแต่ไม่ต้องมาด่าผมคุณอยากจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็แสดงไปส่วนผมอยากจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็ว่าไปถ้าผมแสดงความคิดเห็นแล้วมันไม่เข้าท่าแสดงความโง่ประชาชนไม่เกิดประโยชน์เขาก็ไม่มาดูพี่เดง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ใครไม่ชอบนี่ก็ออกไปแค่นั้นแหละ นะครับก็ให้ความรู้นะครับนะครับนี่ผมก็เอามาพูดให้ฟังนะครับว่าทนายตั้มเนี่ยเขาไม่ได้ต่อสู้คดีว่าให้โดยเสน่หาแต่เวลาเขาออกทีวีเนี่ยเขาบอกให้โดยเสน่หาแสดงว่าเขาวางแผนไว้แล้วเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่า นะครับ เขาวางแผนไว้แล้วเพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่าเพราะเวลาเขาสู้คดีเขาไม่ได้สู้แบบนี้ นะครับนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของทนายความทนายตั้มดังนั้นคำว่าโดยเสน่หาจึงไม่อยู่ในสำนวนของตำรวจและไม่อยู่ในสำนวนศาลเขาก็จะไปสู้กันว่าเป็นการฉ้อโกงหรือว่าเป็นการลงทุนนะถ้าเป็นการลงทุนมันก็เป็นคดีแพ่ง นะศาลก็ยกฟ้องแต่ถ้าเป็นการหลอกลวงทนายตั้มก็ติดคุกเพราะนั้นมันก็มีแค่2ประเด็นครับ เพราะฉะนั้นทนายตั้มเนี่ยแสดงว่าวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้วแค่นั้นแหละ ส่วนความจริงเป็นอย่างไรเราไม่ทราบ เราไม่ได้อยู่ในขณะที่ทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหาคุยกันเพราะนั้นก็ต้องรอศาลตัดสินจ้าเห็นนะฟังรายการพี่เดแล้วเนี่ยฉลาดเพราะวันหน้าเราอาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาเราจะได้รู้ว่าถ้าเราเป็นผู้ต้องหาเราจะต้องทำอย่างไรมีเทคนิคมีเล่ห์มีอะไรยังไงมันนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง นะครับโลกโซเชียลกับศาลโซเชียลกับศาลยุติธรรมมีวิธีการพิจารณาคดีที่ต่างกันศาลโซเชียลก็เป็นไงคนนี้พูดมาคนเชื่อจบแล้วพิพากษาให้ผู้ต้องหาแพ้คดี ชัดเจนไหม เนี่ยรายการพี่เดนะพี่เดแม่ก็มีลีลาอย่างเงี้ยให้ความรู้กับประชาชนมีกฎหมายมาเทียบ FC พี่เดแม่ก็เยอะขึ้นทุกวันทุกวันแต่ถามว่าคนที่ไม่ชอบพี่เดก็ต้องมี นะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็แค่นั้นน่ะ เพราะพี่เดเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หนึ่งไม่ตบทรัพย์ไม่สีเทาไม่เกี่ยวเว็บพนันออนไลน์ไม่วิ่งเต้นคดีไม่รับบริจาคไม่สร้างมูลนิธิ นะไม่เก็บเงินไม่อะไรต่างๆพี่เดไม่เอาเลย จัดรายการนี่พูดทุกครั้งเลยผมไม่รับบริจาคไม่รับเงินสดไม่รับบิตคอยน์ไม่รับอะไรต่างใครรักพี่เดรักมาก รักพี่เดมากหลงพี่เดมากก็ ไวน์1 ขวด พี่เดคือคนขี้เมานะหลังเวลาเลิกงานการเป็นทนายขี้เมาหลังเวลาเลิกงานไม่ผิดกฎหมาย นะครับหลายคน